นายคักแค่น้องคนเอาความผิดหวังจากเจ้าเก็บเทื่อนี้เกือบเป็นตายอุ่นตั
เข้ามาแล้วค่ะ สวยมาก ชุดนี้เป็นชุดเลื่อมที่มีหลายสีมาก
วน้อง
วันนี้อยู่ที่ งานภายในของคณะเจ้าภาพนะคะอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ
นั่งเมื่อนั่งมองจากสีห้องบ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ชลบุรีเสียงดังๆได้ไหมจ๊ะ
อาร์ตเสียงหน้าเวที
ใครปรบมือขอให้รวยครับ เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับเสียง
สวัสดีค่ะ